สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องอิงอิงฟันนี่อีกแล้ววันนี้เราก็จะมาดู ดูดูดู ชิม มันคืออะไรเราให้พี่บอกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปดูกันเลยเย้ ของที่เราซื้อมานะคะ อันนี้เลย จะเป็นเป็นหัวใจแบบนี้แล้วก็เป็นดอกกุหลาบเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยนะคะ อึ๊บเอาออกมาแล้วนี่เลยนะคะ แต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกันนะ ดอกกุหลาบจะเป็นดอกกุหลาบเหมือนกันแต่ว่า มันไม่เหมือนกันนะคะ ก็มาดูกันเลย ว่ามันเป็นยังไง ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย let's go เย้ โอเคค่ะ เรามาดูชิ้นแรก ชิ้นแรกจะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็น แบบนี้อันนี้เราจะไม่แกะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปแบบนี้เลย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอจัดก่อน นี่ มีเลยออกมาด้วย ไม่เป็นไร โอเค อันนี้นะคะจะเป็นเขียนตรงนี้ว่า love จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บมันจะเขียนว่า love นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เนาะ เขียนว่า love แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นดอกกุหลาบเล็กๆสวยมากเลย เอ้ก็จะมีเป็นเม็ดโฟมนะคะ แล้วก็จะเป็นปีกนางฟ้าแบบนี้ ก็จะเป็นไม้เล็กๆสีชมพูสวยๆแบบนี้นะคะ นี่สวยมากเลย แล้วก็เขาจะมีกระดิ่งตกแต่งนะคะ สวยไหม สวยมากเลย โอเค สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ สิบห้าบาทนะ อันนี้ไม่ได้ให้ขายนะ ให้ดูนะคะว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ชิ้นที่หนึ่งนะคะ วางไว้ตรงนี้เลย เย้ เราไปดูชิ้นที่สองกันเลย ไป โอเคค่ะ ชิ้นที่สองของเรานะคะ จะเป็นตัวนี้ จะเป็นดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดิ่งเหมือนเดิม แต่ก็คือเป็นดอกกุหลาบแบบนี้แล้วก็จะมีหัวใจนะคะแบบนี้ ก็จะเขียนเลย เขียนว่าอะไรล่ะ น่าจะเขียนว่า love นะคะ ตรงริบบิ้นตรงนี้ แล้วก็เป็นกระดิ่ง ก็มีเม็ดโฟมแบบนี้เนาะ อยู่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็สวย สิบห้าบาทเหมือนกันนะคะทุกคน สิบห้าบาท นี่จะเป็นไม้แตกต่างนะคะ จะเป็นไม้ใหญ่กว่า อันนี้จะมีแบบแท่งๆแบบนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่มีเห็นไหม ต่างกันอันนี้จะเรียวกว่านะคะอันสีชมพูจะเรียวกว่า อันนี้อันนี้จะแบบเหมือน ก้านไม้ของลูกโป่งนะประมาณนั้นเลย ซึ่งอันนี้มันเป็นเหล็กนะคะเหล็กแล้วเขาก็พันเป็นแบบคล้ายๆริบบิ้นอะไรประมาณนี้ก็อันสุดท้ายนะคะ สิบห้าบาท เหมือนกัน อันนี้จะออกสวยงามกว่าหน่อยนึงเนาะแต่ก็ไม่ไม่อันนี้หรอกนะ โอเคอันนี้จะเป็นดอกกุหลาบเนาะแล้วก็มีเม็ดโฟมเล็กๆตกแต่งอย่างเช่นเดิมตรงนี้จะเขียนว่า love นะคะ love เขียนว่า love แล้วก็เป็นดอกกุหลาบตกแต่ง ก็เป็นแท่งๆเหมือนกันไม้ลูกโป่งเหมือนเดิม เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมมีเห็นอะไรอยู่ในเดี๋ยวเดี๋ยว ให้คุณผู้ชมส่อง วู้ ยนใจร้ายอย่างเธอ คนที่ไม่มีน้ำใจ เห็นไหมมันแดงไหมคะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอามาเปรียบเทียบอันสีแดงนะคะแล้วก็สีชมพู อะไรคะเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันจะเป็นแค่ดุนๆสีออกแบบเนี้ยนะ โอเค ก็ทั้งหมดสามอันนี้นะคะแล้วก็จะเอาไปให้ใครบ้างก็มาดูกันเลย โอเค มาดูกันเลยนะว่าสามอันนี้เราจะเอาไปให้ใครบ้างไปดูกันเย้ โอเคค่ะเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ อันนี้ให้คุณครูนะครับ อันนี้จะให้คุณครูนะคะอันนี้เลยแล้วก็ อันนี้ให้คุณครูนะสีชมพูอันนี้ให้คุณครู อันนี้ให้เพื่อนสองอันนี้ให้เพื่อนนะคะ นี่สองอันนี้ให้เพื่อน สองอันนี้นะคะ
ทำอะไร หึ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปทำไม
ไม่รู้
ถ่ายคลิปอะไรลูก
ถ่ายคลิปรีวิวดอกไม้ อันนี้ไง
ถ่ายคลิปตอนอ่านหนังสือ
เดี๋ยวสิ อันนี้นะคะสามอันนี้ ฮ่า nice โอเค ก็ทั้งสามอันนี้ก็ สวยมากเลยนะคะ สิบห้าบาททั้งสามดอกเลยนะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ ใช่ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย love.